ถ้าเป็นบ้านที่เราตั้งใจจะอยู่ด้วยกัน แล้วการที่มีเพื่อนอีกหนึ่งคนเข้าไป ตอนนั้นคือเขาอยู่ยาวๆเลยเหรอคะ
หวานเป็นคนชวนเพื่อน เขาเข้ามาเองคือพี่เขาออฟฟิศอยู่ไม่ไกลบ้าน แล้วก็หวานก็เลยแบบเอ้ยงั้นมาอยู่ไหม
อืม
มาอยู่เป็นเพื่อนพี่กวางเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาหวานก็ต้องกลับพี่กวางก็จะมีเพื่อนดูหนังก็จะได้ไม่เหงาเขาสนิทกันมา 20-30 ปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่พี่คนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านพี่กวางก็บอกเอ้ยอยู่ก็ต้องทำตามกฎของหวานนะหวานบอกไม่เลยสบายๆเขาเป็นเพื่อนสนิทพี่กวางหวานรักเขาเราถูกคอกันทุกวันนี้เราก็ยังรักกันและเขาก็ยังอยู่กับพี่กวางเหมือนปัจจุบันนะคะแต่ว่าตอนนี้บ้าน กำลังจะขายได้แล้ว ก็เดี๋ยวก็คงย้ายไป
เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่าบอกว่าคุณแม่เป็นคนที่3จริงๆแล้วในบ้านมีเพื่อนอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่เราตั้งใจเลี้ยงด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือน้องหมาใช่ไหม
ค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
วากิว
อืมอืมอืม
เอาพอพูดถึงน้องหมาปุ๊บ
ทำไมน้ำตาไหลกัน
ดันน้ำตาลื้น
เดี๋ยวก่อนนะคะพูดถึงพี่กวางยังไม่ร้องไห้เลยเนี่ยพูดถึงวากิวเนี่ยน้ำตาไหล
พูดถึงแม่ก็ไม่พอพูดถึงวากิวน้ำตาเลย
<laughs> วากิว
เป็นความผูกพัน
แทบจะเป็นกำลังใจมากที่สุดในช่วงเวลาที่ต้องผ่านเรื่องยากที่สุดไปได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ แล้วอย่าง
แล้วตอนนี้วากิวอยู่กับใคร
อยู่พี่กวางอะค่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่หวานก็ ไปเยี่ยมก็จัดเวลาในการไปเยี่ยมเพราะว่าเรามีกฎว่าเรายังไม่พร้อมเจอหน้ากันก็ต้องเอาเวลาที่เขาไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืม
ก็ต้องนัดกันคือที่หวาน พูดถึงหมาทีไรร้องไห้ทุกรายการเลยเพราะว่า เขาบริสุทธิ์มากอะค่ะแล้วเขา เหมือนเวลาหวานเศร้าอย่างเงี้ยหวานเล่าให้เขาฟัง เขามีปฏิกิริยา
อืม
แบบ รับรู้รับทราบอะแล้วเขาหวานก็เลยรู้สึกว่าเขารักหวานเขาไม่เคยสร้าง ความไม่สบายใจให้หวานเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องย้ายไปแล้วเขาก็ไม่อยู่ใกล้หวานอะไรเงี้ยค่ะการเยี่ยมอาจจะ ไม่ได้บ่อย
อืม ค่ะ
ก็เลยค่อนข้างเซนซิทีฟเรื่องนี้ค่ะขออภัยด้วย
โถวากิว
พี่พิมพ์กับแก้วเนี่ยถือเป็นคนใกล้ชิดมาก
ค่ะ
มากค่ะ
เราปรึกษาเขายังไงบ้างหลังจากลงจากเรือมาแล้วเพราะตอนอยู่บนเรือติดต่ออะไรไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ค่ะลงมาหวานก็ยังไม่คุยกับใครค่ะหวานก็ยัง ปล่อยจอยคนเดียวก่อนขอคือหวานเป็นโรคถ้ามีปัญหาหวานจะชอบหยุดก่อนไม่รับโทรศัพท์ใครเลย ไม่รับใครเลยค่ะเพราะหวานรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาที่เราจะพูด อะไรเงี้ยขอเรียบเรียงก่อน
ช่วงเวลาที่บอกว่าหยุดงานก็ไม่รับช่วงปล่อยจอยอะไรของหนูเนี่ย ทำอะไรบ้าง
ร้องไห้ค่ะพี่ฉอด MV ทุกเพลงที่เศร้าๆมันมาหมดเลย คือหวานรู้สึกว่าหวานร้องไห้แล้วหวานจะหายแล้วหวานก็ ไม่หายแล้วหวานก็หมกมุ่นที่แย่คือมันไม่หลับมันไม่กิน มันไม่นอนมันร้องไห้อย่างเดียวอะค่ะ
หนูไม่นอนอยู่กี่วัน
4ค่ะ
จังหวะตรงนั้นคือยังไงคะที่โมเมนต์ที่
move on ละไป
4 วันไม่ได้นอนร้องไห้อยู่แล้วคิดทำอะไรต่อไป
มันเบลอค่ะแต่ว่ามันได้เวลาต้องกลับมาทำงานแล้ว
เอาจริงๆงานช่วยได้นะ
ช่วยได้ค่ะพี่ฉอดตอนแรกหวานอายหวานไม่อยาก สู้หน้าคน
หนูอายอะไรอ่ะ
หวานรู้สึกว่าหวานไม่เคยอยากให้เรื่องส่วนตัวหวานเป็นป้ายแขวนคอเขารู้เรื่องเราเกินกว่าที่เราอยากให้รู้มันไปไกลมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะรู้ไปเรื่องแฟนเรื่องครอบครัวเรื่องนู่นเรื่องนี่ หวานเครียดแต่ว่างานหวานก็ต้องทำหวานต้องรับผิดชอบต้องกลับมาให้ได้อะค่ะ
ตอนนี้ใช้วิธีอะไรเยียวยาหัวใจตัวเองบ้างณตอนนี้
ทำงานค่ะ หมา รอวันที่จะได้ไปเจอหมาแล้วก็ดูหนังจีน
ว้าวหนังจีนตอนมันเยอะเนาะ
มัน39ตอนหวานโอ้โห รอดแล้วเราน่าจะรอดไปได้อีกหลายวันอะไรเงี้ยค่ะ